สวัสดีค่ะ หลังจากที่ทำคลิปช็อตมาหลายคลิปแล้ว วันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ลองมาทดสอบพูดหน้ากล้องดูนะคะ เพราะว่ามีคลิปหนึ่งที่อยากจะทำมานานแล้วยังไม่ได้ทำ คือทำไปครั้งแรกแล้ว ตอนที่อยู่กรุงเทพ ตอนนี้มาอยู่บ้านต่างจังหวัดนะคะ สถานที่ก็อาจจะไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นบ้านหลังเก่าที่ต่างจังหวัด อาจจะเอ่อเนี่ยหามุมสวยๆไม่ได้ก็มีแค่นี้นะคะ ที่จะมาเสนอวันนี้ก็คือ เอ่อเนี่ยค่ะ ที่ทำมาทุกวันตั้งแต่อยู่กรุงเทพก็คือว่าเป็นการเก็บขยะพลาสติก เอ่อพลาสติกที่เราใช้ครั้งเดียวทิ้งทุกวันเนี่ย อย่างเช่นซองกาแฟ แล้วก็มาม่าขนมถุง กรุบกรอบพวกนี้นะคะ คือพอทานเสร็จแล้วก็จะล้างผึ่งให้แห้ง แล้วก็เอามาตัดเป็นชิ้นเล็กๆ หาขวดพลาสติก ที่เหลือใช้อะค่ะ แล้วไม่ต้องไปซื้อใหม่อะนะคะ ขวดเนี่ย ขวดน้ำเนี่ย เราก็ต้อง ใช้อยู่เป็นประจำเกือบทุกวันอยู่แล้ว แล้วก็มาล้างทำความสะอาดผึ่งให้แห้งเหมือนกัน เสร็จแล้วก็เอาขวด เอ่อ ขยะพลาสติกที่เราตัดเป็นชิ้นๆ บรรจุเข้าไปในนี้นะคะ แล้วก็ใช้ เอ่อ ไม้กระทุ้งอัดให้แน่นปิดฝาไว้ เสร็จแล้วก็อันนี้ค่ะ เขาสามารถจะนำไป เอ่อ reuse ได้ เรียกว่า plastist หรือ ecobrick ตอน เคยทำคลิปที่หนึ่งไปแล้วเมื่อปีที่แล้ว ตอนนี้มีโอกาสมาเก็บตัวอยู่จังหวัดนครศรีนะคะ ก็เลยยังคงทำแบบนี้อยู่เหมือนกัน ตอนนี้ก็ได้มาสี่ขวดแล้วค่ะ ที่เห็นด้านหลังเนี้ยนะคะ อืม ทำให้เรารู้ว่าทุกวันนี้เรา ใช้ พลาสติกเยอะแค่ไหน ถ้าทิ้งไปก็จะเป็นการทำลายสิ่งแวดล้อมไม่สวย ทำให้สัตว์ตายอย่างเช่นที่มีข่าวออกว่าปลาวาฬ มาตายเกยตื้น พอผ่าท้องดูก็พบสาเหตุก็คือกินพลาสติกเข้าไปนะคะ อันนี้ก็เลยแบบ ภูมิใจมากเลยคิดว่ามันเป็นการทำบุญอย่างหนึ่งด้วย ที่ แม้กระทั่งกลับมาอยู่บ้านที่ต่างจังหวัด ก็ยังจะสามารถทำสิ่งนี้ได้อย่างต่อเนื่อง ก็เลย คิดว่ามัน มีประโยชน์ แล้วมันมีมีมันดีต่อ ใจเราด้วยอะค่ะ เราสบายใจที่ได้ทำ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ไปทำบุญที่วัดอะไรอย่างนี้ แต่เราทำแบบเนี้ย ก็ถือว่าเป็นการทำบุญ ถ้าเราคิดอย่างนี้เราก็สบายใจ นะคะ ขอบคุณค่ะ